จากรายการโชว์ทางโทรทัศน์ระดับโลกที่ไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็สามารถสร้างกระแสได้ทุกครั้งไปนะครับ ฉะนั้นแล้วคงไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ ถ้ารายการตระกูล Got Talent ครั้งแรกในเมืองไทย จะถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตลอดระยะเวลาออกอากาศ ขนาดได้รู้ผลผู้ชนะเลิศมาแล้วนะครับ กระแสเหล่านั้นยังไม่ซาลงไปเลย เรื่องราวเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร พบเห็นและร่วมวิจารณ์ได้ในบันเทิง Exclusive
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บันเทิง Exclusive รายการบันเทิงที่จะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชม ได้เห็นวงการบันเทิงในมุมมองแบบรอบด้าน เรายังคงอยู่กับรายการ Thailand's Got Talent ค่ะ รายการที่ปิดฉากลงไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา แต่ลองมองย้อนกลับไปก่อนที่รายการ Thailand's Got Talent จะเปิดฉาก ใครที่ได้รับรู้ถึงข่าวสารประชาสัมพันธ์ และข่าวการรับสมัครบ้าง หลายกระแสหรือว่าผู้เข้าสมัครแข่งขันบางส่วนค่ะ มาจากการคัดสรรของทีมงาน บางส่วนมาจากการจัดตั้งเพื่อสร้างสีสัน เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นอย่างไร ผู้มีประสบการณ์เท่านั้นที่จะให้คำตอบเราได้ค่ะ
จากข้อมูลในวิกิพีเดียนะครับ มีการสรุปเรื่องราวของการแข่งขัน Thailand's Got Talent เริ่มต้นออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 6 มีนาคม 2554 และจบลงที่รอบการประกาศผลในวันที่ 29 พฤษภาคม 2554 ครับ รวมแล้วเป็นการออกอากาศรวม 3 เดือนเต็มทางไทยทีวีสีช่อง 3 โดยได้ Work Point Entertainment รับหน้าที่ผลิตรายการ
ก็เปิดดูจากเว็บไซต์ครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ช่วยบอกด้วยว่ามันมีรายการที่เกี่ยวกับความสามารถครับ ก็เลยว่าตัวเองพอที่จะเล่นดนตรีได้ เป็นคนพิการด้วยแล้วก็ลองไปสมัครดู
ก็รู้ข่าวว่าเอ้ยมีการสมัครอะไรอย่างนี้ผมก็เลยลองไปดูเพราะว่า เห็นว่าไม่จำกัดอายุแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับ โชว์ที่หลากหลายแล้วเราก็มีความสามารถด้วยประมาณนึงอย่างเงี้ยน่าจะลองไปดูแล้วแบบโอกาสที่แบบ จะแสดงความสามารถกับเวทีระดับโลกนี้ผมว่ามันไม่บ่อยนะผมก็เลยลองไปดู
แม่เดียเขาติดตามในอินเทอร์เน็ตว่าคือว่า มีการแข่งขัน Thailand Got Talent แล้วเขาก็บอกเดียมาว่าเนี่ย Thailand Got Talent แล้วตอนแรกเดียก็ไม่เชื่อว่าเมืองไทยมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดียก็เลยเช็คอินเทอร์เน็ตพอเจอว่ามีปุ๊บก็เลยลงสมัครทันทีเลยครับ
กลับต่างจังหวัดไปหาคุณพ่อที่โคราช แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ Thailand Got Talent เนี่ยไปคัดที่ขอนแก่นพอดี คือก่อนที่จะไปถึงอักษราค่ะที่เราเห็นในโทรทัศน์เนี่ยก็จะมีการออดิชั่นทั่วประเทศเขาก็จะไป4ภาคเราก็เลยโทรกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ว่าลองไปดีไหมแม่ก็บอกว่า มาสิอยากมาก็มาเดี๋ยวแม่พาไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับมันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าลูกมาแล้วลูกได้หรือเปล่าลูกมาหรือยัง เราก็เลยทันที ยกของเก็บของจากกรุงเทพกลับไปโคราชแล้วพ่อกับแม่ก็ เขาเรียกว่า ขับรถพาไปที่ขอนแก่น
เรามีน้องที่ทำทีมส่งชิงช้าสวรรค์ไปรายการ Workpoint แล้วก็มีแดนเซอร์ที่เขาเต้นให้ Workpoint อะไรเงี้ยเขาก็ชวนมาว่าถ้าสมมติว่ามีการประกวดจะมาแข่งไหมพอเรารู้เราก็ แต่เรายังไม่รู้นะคะมันเป็น Thailand มันเป็น Thailand Got Talent เลยเราคิดว่ามันเป็นการประกวดพรสวรรค์ซึ่งใกล้เคียงกับรายการเขาอะไรเงี้ยค่ะพอมารวมเราก็รู้สึกว่า แล้วก็มาคุยกับบอสค่ะว่าบอสเอายังไงดีเราก็จะเอาคนที่เรารู้จักก่อนมาทำนะเพราะว่าจะได้คุยกันภาษาเดียวกันค่ะแต่สุดท้ายพอถึงวันแข่งจริงๆค่ะด้วยปัญหา เรามารู้ว่าพรุ่งนี้มันจะคัดตัวที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้ว
รู้ก็คือดูรายการคนอวดผีแล้วก็มีโฆษณามาแล้วก็คุยกับเพื่อนเล่นๆว่าเดี๋ยวส่งเดี๋ยวไปแข่งเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเพื่อนบอกเฮ้ยลองแข่งดูดิไม่แน่อาจจะได้อะไรเงี้ยพออีกวันนึงก็มา search อินเทอร์เน็ตดูว่ามีแบบส่งคลิปไหมอะไรเงี้ยพอมีส่งคลิปเราก็เอาคลิปไปส่งอะค่ะ
จากประสบการณ์ของผู้เข้าประกวด Thailand's Got Talent ส่วนหนึ่ง พอจะทำให้เราสรุปข้อมูลได้ลางๆนะครับ ว่าการประชาสัมพันธ์เพื่อรับสมัครผู้เข้าแข่งขันครั้งนี้ คือผ่านทางสื่อหลักของผู้ผลิตรายการอย่าง Work Point Entertainment และทางอินเทอร์เน็ตครับ แต่ความจริงแล้วนะครับมันมีแค่นั้นจริงๆ หรือหนึ่งในกรรมการรอบคัดเลือกชิอนุชาลังประเสริฐคนนี้มีคำตอบครับ
หน้าที่หลักๆของพี่ชิก็คือในเรื่องของการ สรรหา ผู้ที่เข้าประกวดก่อน คือเริ่มต้นก็คือสเกลหมายถึงสเกลหาคนที่จะมาประกวดในสายประเภทของนักร้องนักแสดงความสวยความหล่อความงาม ในช่วงแรกปัญหาอย่างแรกเลยคือคนไม่รู้จักรายการ เราก็ต้องไปหาแหล่งที่คิดว่าคนจะมีความสามารถอย่างเช่นในโรงเรียนสอนการแสดง โรงเรียนสอนเต้น โรงเรียนสอนร้องเพลง โรงเรียนทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ อย่างเช่นตามร้านอาหาร หรือว่าตามแหล่งที่เขามีโชว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตามสวนสาธารณะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนมีโอกาสได้โชว์ได้แสดงความสามารถออกมาเราก็ไปตามหาในที่เหล่านี้ นอกจากนี้ก็ยังมีการ คนแนะนำบอกต่อกันมาว่าให้มาโชว์หรือว่าให้มาคุยด้วย เราก็มีโอกาสได้เข้าไปทำตรงนั้น
หลังจากที่ผู้ได้รับข่าวสารสนใจเดินเข้ามาสมัคร รวมทั้งคำชักชวนของทีมค้นหา ซึ่งนำโดยโมเดลลิ่งคนดังชิอนุชาลังประเสริฐ ผู้เข้าสมัครทุกคนที่มากันด้วยต่างวัตถุประสงค์ก็เดินทางมาถึงรอบคัดเลือก
จริงๆวันนั้นเป็นวันที่คนเยอะมากแล้วก็ตื่นเต้นที่ เซ็นทรัลลาดพร้าวเขาก็มีแผ่นป้ายให้ติดหน้าอกแล้วก็ไปนั่งรอตอนที่ช่วงนั่งรอน่ะเป็นช่วงที่ตื่นเต้นมากเพราะเราหันไปซ้ายไปขวาคือมันเหมือนในต่างประเทศเราเห็นเลยคือมันมาหลายรูปแบบจริงๆ
เขาก็เข้าไปถึงในห้องออดิชั่นเขาจะเป็นห้องเหมือนที่เราไปออดิชั่น AF The Star อะไรเงี้ยนะที่เราเห็นตามสื่อนะคะแล้วก็มีกล้องวิดีโอถ่ายเราแล้วก็มีคนนั่ง 3-4 คนเงี้ยแล้วเขาก็ถามเราว่าวันนี้เราเอาอะไรมาโชว์เขาก็บอกมาร้องเพลง เขาบอกร้องเพลงอะไรแล้วบอกร้องเพลงผู้ชายร้องเสียงผู้หญิง เขาก็ฮะ แล้วก็ร้องเขาฟัง แค่นี้
ห้องตัดสินค่ะมันจะเป็นห้องที่เลือกไว้เลยว่าเป็นห้องเต้นห้องร้อง ห้อง แสดงห้องรำไทย เขาแยกห้องไปเลยแยกประเภทไปเลยค่ะซึ่งของพวกหนูเนี่ยมันไปลงอยู่ตรงโชว์เก้งกวาง
คือเขาจะแยกอย่างนี้ค่ะว่า มีประเภทร้องเพลง การแสดงแล้วก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ากรรมการคัดกรองจะเป็นคนละชุดหมายความว่าก็จะมีความรู้แตกต่างกันไป
คือให้เข้าไปก็คือจะเจอพี่อู๋ธนาธรเจอผู้จัดการของ นาธานโอมานคนเก่าพี่ชิ
มีพี่ชิด้วยเหรอ
พี่ชิด้วยพี่ชิมาทำอะไรก็ไม่รู้ก็คงจะมาดูแบบบุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่คนนึงมานั่ง3คนยืนกันเป็นตับพี่อู๋ก็มอง ทำเสียงแห่ไปเอาน้องพี่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ตำหนิติเตียนกันไปเสียงพี่อู๋นั่นผมก็พี่ชิว่า ก็ดีนะเนี่ยลองอย่างนี้ดูซิว่ากันไปอีกคนนึงผมจำไม่ได้ว่าใครเขามาตำหนิติเตียนแล้วเขาปล่อยเขารอบไป
ตอนนั้นก็คือไป เขียนชื่อสมัครกรอกประวัติทุกอย่างแล้วก็ไปโชว์ให้กับคณะกรรมการดูก่อนว่าเราทำอะไรได้บ้างเขาสรุปแล้วเขาก็เรียกกันทุกคน
เขาเรียกแค่ทุกคน
แค่ทุกคนครับนอกจากจะแบบไม่มีอะไรจริงๆครับถึงไม่เรียก
คณะกรรมการในการคัดเลือกรอบแรกเนี่ยมีผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยหลายสาขาว่าจะเป็นอย่างเช่นเรื่องของการร้องเพลงใช่ไหมก็จะมีอาจารย์รุ่งโรจน์ดุลยพันธ์พี่ฟอร์ดสมชัยไกรยุนเสนพี่ต้ามิสเตอร์ทีมพี่อู๋ธนทร ถ้าในสายของการเต้นก็จะมีน้องโมเม น้องเบลชัยนาดอนะฮะครูเบิร์ต นะครับแล้วในส่วนของนักร้องหรือ performance เนี่ยก็มีพี่ชิช่วยมีพี่ชิมีอาจารย์ไก่จากรายการคุณพระช่วย
การคัดเลือกเฉพาะด้านโดยอาศัยผู้ชำนาญการเฉพาะทางคือสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบคัดเลือกนะครับของ Thailand's Got Talent เป็นเช่นนั้นแล้วคำถามหนึ่งจะเกิดขึ้นตามหลังมาติดๆนั่นก็คือหากมันเกิดกระบวนการคัดสรรอย่างที่ว่าแล้วบุคคลเหล่านี้ผ่านเข้ารอบมาได้อย่างไร
ถามหน่อยพี่ถ้าซีเรียส ไอคนที่แบบ A B C I love you เข้ามาได้ไง
A B C D E F G love you.
และโชว์แบบว่า ตลกตลกแบบดูไม่มีอะไรเลยเข้ามาได้ยังไง
ทำจากที่บังแดดฮะ Dear all mankind from the world เรียนท่านมนุษยชาติทั้งหลาย
ฉะนั้นคำถามที่พี่ถามผมว่าเขาซีเรียสหรือเปล่าในรอบวันแรกที่ลาดพร้าวเขาคงจะตอบอยู่แล้วว่า คนที่เขาเอามามันซีเรียสหรือเปล่า
หรือว่าเขาตั้งใจให้มันมี
ผมคิดว่าเขาตั้งใจมันมีสีสันเขาแบบเอาคนเก่งๆมาอย่างเงี้ยมันก็น่าเบื่อแบบโห เก่งหมดแล้วอะดูตลกตลกมั่งดีกว่า ขนาดคนแก้ผ้าที่เขาโชว์บนเวทีนั่นน่ะ เขาเอาอะไรมาโชว์อะ ถามหน่อยเขาแก้ผ้ามาก่อนหน้านั้นแล้วเหรอ จริงไหม มันคำถามมันคำตอบคำถามมันอยู่ในคำตอบไปแล้วพี่
คือก็ต้องเข้าใจว่าอันนี้คือรายการทีวีที่มันก็มีเรื่องราวของ สีสันของการโชว์คือมันจะดีทั้งหมดไม่ได้ หรือว่ามันจะแย่ทั้งหมดมันก็ไม่ได้คือบางตัวเนี่ยแล้วมันดูสนุก มันสามารถทำให้คนดูสนุกได้ก็เลือกขึ้นมาเพื่อที่จะให้กรรมการได้คอมเมนต์หรือว่าได้แสดงความคิดเห็น ตรงนั้นมากกว่าซึ่งเราก็ไม่รู้เขาคิดอะไรยังไงมันก็คืออาจจะเป็นกลยุทธ์ในการนำเสนอรายการของเขาเพื่อให้มีเรตติ้งก็เป็นไปได้
เรื่องราวเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายน ถึง 26 ธันวาคม 2513 รอบที่รายการเรียกว่า Pre-Casting นะครับ ซึ่งจัดขึ้นทั่วประเทศก่อนที่จะมาบันทึกเทปออกอากาศในรอบออดิชั่น ณ โรงละครอักษรา เพื่อออกอากาศจริง และถือว่าเป็นการย่างก้าวเดินครั้งแรกของ Thailand's Got Talent ในสายตาคนทั้งประเทศ จนท้ายที่สุดนะครับ มาจบลงณสตูดิโอ Workpoint สถานที่แข่งขันทั้งรอบ semi-final จนถึงรอบ final และการประกาศผลครับ แต่ก็ใช่ว่าช่วงการแข่งขันที่มีการถ่ายทอดสดออกอากาศนั้น จะปราศจากข้อครหาและมาพร้อมกับความบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ ยังมีอีกสารพัดประเด็นที่มัดปมคำถามไว้ในใจของคนทั้งประเทศครับ ปมที่เราจะมาร่วมกันคลายต่อไปในบันเทิง Exclusive
ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างการออกอากาศรายการบันเทิง Exclusive นะคะ จะสร้างประเด็นให้คุณผู้ชมสงสัย และไม่มั่นใจในความโปร่งใสสักแค่ไหน แต่เชื่อเถอะค่ะว่าประเด็นเหล่านี้จะสามารถเรียกเรตติ้งแล้วก็สร้างกระแสให้กับรายการโทรทัศน์รายการนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ว่าแต่เรตติ้งที่ว่ากันว่าไต่ขึ้นไปถึงระดับ 21.3 นั้น จะเกิดขึ้นด้วยความโปร่งใสแค่ไหน ร่วมกันหาคำตอบได้ในบันเทิง Exclusive ค่ะ ติดตามบันเทิง Exclusive ได้ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ในรายการซุปเปอร์บันเทิง News ทางช่องซุปเปอร์บันเทิงเปลวเพลิงแห่งโลกมายา แล้วคุณจะได้เห็นแวดวงบันเทิงในมุมที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนสำหรับวันนี้แพทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ Dream Hotel ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ และขอแนะนำโปรโมชั่นอาหารกลางวันสุดพิเศษ จากห้องอาหารฟลาวาในราคา 199 บาทต่อ 1 ท่าน และ 2 ท่านในราคา 299 บาท สำรองที่นั่งได้ที่ 02 594 8500